สวัสดีนักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะวันนี้วัน อังคารนะคะที่ 22 เดือน 2 นะคะ วันดีเดือนดีด้วยนะ ก็ มีเรื่องแจ้งนะคะวันนี้นะคะอาทิตย์นี้อย่างที่นักเรียนทราบนะคะว่าเป็นอาทิตย์ของการสอบนอกตาราง ดังนั้น วันนี้จะมีสอบนะคะวิชาพละ จะเป็นคาบที่ 3 นะคะสอบปลายภาคของกลุ่มวิชาพิเศษนะคะจะมีวิชาพละวิชาที่1นะคะคาบ3วิชาการงานอาชีพนะคะคาบ7และวิชา conversation คาบ8นะคะ ซึ่งครูส่งลิงก์ แก้ไข นะคะก็คือ วิชา conver เนี่ย เราเปลี่ยนจาก Teacher Sergey เป็น Teacher Christine ลิงก์จะอยู่ในกลุ่มนะคะครูส่งไปแล้ว น่าจะเห็นกันนะคะ ก็ ฝาก ด้วยนะคะ แล้วก็นาเดียถ่ายรูป มาให้ห้องอำนวยการหรือยังคะ
ยัง
รูปถ่ายใส่ชุดนักเรียนนะคะ เปิดหน้าเปิดหน้าผากให้เรียบร้อยขนาด1นิ้วเพราะว่าเราต้องทำเรื่องจบให้นักเรียนนะคะ นาเดียจะสะดวกถ่ายเข้ามาให้ ช่วงไหนคะ
ยังไม่ดูค่ะ
ลองคุยกับผู้ปกครองให้เรียบร้อยด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มทำเรื่องอะไรกันแล้วนะคะกลัวว่าเดี๋ยวจะติดขัดอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ นาเดียแจ้งน้ำหนักส่วนสูงของนาเดียในไลน์ส่วนตัวให้ครูด้วยนะคะ อันนี้ครูต้องใช้ในการลงข้อมูลให้เรานะคะ อ่ะเรื่องแรกนะคะเรื่องการสอบนอกตารางอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะเข้าเรียนให้ตรงเวลาทุกคาบ ยิ่งอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แห่งการสอบเราไม่ควรหายหน้าหายตาไปนะคะธุระใดๆวางไว้ก่อนนะคะเพราะว่าการสอบย้อนหลังมันก็จะ ไม่สะดวกในหลายๆอย่างนะคะถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้ใครขาดสอบนะคะอันนี้ฝากไว้เรื่องที่1นะคะเรื่องที่2หลายคนนะคะครูยังสังเกตเห็นว่านักเรียนยังมีภาระงานที่ค้างอยู่ เล็กบ้างน้อยบ้างชิ้นสองชิ้น ให้รีบตามให้เสร็จอาทิตย์นี้ยังพอมีเวลาเพราะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะเริ่มสอบปลายภาคอย่างเต็มรูปแบบนะคะทีนี้มันก็ทำให้ เราอาจจะติดอะไรขึ้นมานะคะแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยยากต่อการใช้ชีวิตนะทางที่ดียิ่งเราเป็นม.3 เราไม่ควรติดอะไรเลยนะคะ ของเราจะสอบกันนะคะวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 มีนาคมนะคะ2ถึง 4 มีนาคมนะคะ ส่วน 25 มีนาคมสำหรับคนที่สอบโอเน็ตนะคะจะประกาศผลสอบวันที่ 25 มีนาคมนะคะเดี๋ยวยังไงครูจะแจ้งอีกทีนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เข้ามา และการตรวจ ATK นะคะ ครั้ง ต่อไปนะคะของนักเรียนออนไซต์ คือวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ 27 กุมภาพันธ์นักเรียนที่มาเรียนออนไซต์ก็ตรวจให้เรียบร้อยให้แล้วเสร็จนะคะอย่าให้ต้องรอนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับนักเรียนที่สอบนะคะ SB Exam ผ่าน การใช้โปรแกรมนะคะในโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตนะคะให้นักเรียนเนี่ยไปดาวน์โหลดนะคะเวอร์ชั่นที่อัปเกรดแล้วนะคะอาจจะเป็น 2.1 หรือ 2.2 นะคะลงอุปกรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเข้าไปตรวจดูความเรียบร้อยว่าเราเนี่ยเข้ารหัสได้หรือเปล่านะคะเกิดข้อผิดพลาดอะไรไหม เพื่อให้รองรับต่อการสอบในวันที่ 2 ถึงวันที่ 4 มีนาคมนะคะ สำหรับเรื่องแจ้งของเราเนี่ยก็ จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ก็เดี๋ยวจะให้นักเรียนไปเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะ มีใครมีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะปล่อยแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาคาบโฮมรูมกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ